เป็นการใช้เส้น ปูอัดแทนมาก คือ ส้มตำ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Utada Jung ค่ะ วันนี้เป็นเมนูแซ่บๆที่ตั้งชื่อไว้แล้วว่าตำซั่วมั่วได้ใจนะคะ คือมีอะไรก็จะใส่เข้าไป เหมือนเดิมค่ะ เราชอบทานเผ็ด แล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะคะ หาชอบมาก โอเค ใส่เข้าไป ขอบอกว่าอร่อยมาก ยอตัวเองอีกแล้ว ใส่ให้หมดเลยค่ะ ปูอัดเบนโตะ แครอทอ๋อ มะเขือเทศ แต่ว่าถ้าเป็นคนใต้เรียกว่า ลูกเขือซอด ดูปากนะฉันนะคะ ลูกเขือซอด แต่ละจังหวัดอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน
ลูกเขือ
ลูกเขือ ทุกอย่างเป็นลูกหมดเลยค่ะ ลูกจัด ลูกเขือ ลูกเขือ รู้สึกว่าความเผ็ดมัน ยังไม่ค่อยโดนใจสีมันยังไม่แสบซวงเลย ขั้นตอนสำคัญที่เราต้องชิม คือจะบอกว่ามันก็อร่อยอยู่แล้วอะ น้ำลายไหล จะบอกว่ากินแบบนี้ครั้งแรก คือเส้นขนมจีนกับเส้นปูอัดอะ มันปนกันแล้วมันเข้ากันมันนัวมาก ปูอัดเป็นปูอัดที่แบบเบนโตะนี่อร่อยอะ นี่จ้า กินแล้วนะ อร่อยจริง ไม่แสดงเลย อร่อย อร่อยกับหิวคล้ายๆกัน แต่ว่าอร่อยจริงๆอร่อยมาก อีกคำ โอเค วันนี้คลิปสั้นมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย